เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ เก้า ธันวาคม วันนี้ครับมาเริ่มกันที่เรื่องราวที่ยังเป็นกระแสของทีมกับการที่ อีนีออส ตัดสินใจปลดแดนแอชเวิร์ธออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรหลังร่วมงานกันได้แค่ ห้า เดือน ทั้งนี้ครับมีการเปิดเผยไปเมื่อวานว่าหนึ่งในสาเหตุหลักที่แดนแอชเวิร์ธถูกปลดจากตำแหน่งอาจจะเป็นเพราะว่าการเสนอชื่อกุนซืออย่างแกเรธ เซาเกตรวมถึงได้เสนอชื่อของทางเอ็ดดี้ฮาว มาโกซิลวา โทมัสแฟรงค์และก็แกรมพอตเตอร์ในการเข้ามารับช่วงต่อเอริค เทนฮากด้วยซึ่งทางเซอร์จิมแรดคลิฟก็มองว่าจากรายชื่อทั้งหมดนั้นมันเหมือนเป็นการย่ำอยู่กับที่มากกว่าครับและก็ไม่ดีพอจะเข้ามากอบกู้สโมสรทำให้นี่จึงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อีนีออสต้องแยกทางกับแดนแอชเวิร์ธเพราะว่าอีนีออสต้องการผู้อำนวยการกีฬาที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างขวางมีความเด็ดขาดและก็มีความเป็นผู้นำสูงเข้ามาช่วยกันวางรากฐานให้สโมสรแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองครับและในภายหลังจากอัปเดตของซามูเอล ลัคเฮิร์สหัวหน้ากองบรรณาธิการข่าวของ Manchester Evening News สื่อท้องถิ่นก็ได้ออกมายืนยันอีกว่าชื่อของแกเรธ เซาเกตที่ถูกลือกันหนาหูช่วงที่ผ่านมานั้นเป็นเรื่องจริงครับที่แดนแอชเวิร์ธได้เสนอให้กับบอร์ดบริหารของสโมสรพิจารณาจริงให้เข้ามาสานงานต่อจากเอริค เทนฮากด้วย นอกจากนี้ครับยังมีรายงานเพิ่มเติมซึ่งค่อนข้างจะน่าสนใจจากทางไมค์คีแกนนักข่าวคนดังของ Daily Mail สื่ออังกฤษที่ได้ออกมาเปิดเผยว่ามีการผุดอีกเหตุผลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องแยกทางกันกับแดนแอชเวิร์ธก็คือระบบแผนการเล่นที่แดนแอชเวิร์ธในฐานะผู้อำนวยการกีฬาไม่ชอบที่จะให้ทีมเล่นในระบบ สาม สี่ สาม หรือว่าเริ่มต้นด้วยแผงหลัง สาม คนครับและก่อนหน้านั้นเขาเนี่ยก็อยากจะหาโค้ชที่ใช้ระบบ สี่ สาม สาม หรือว่า สี่ สอง สาม หนึ่ง ตามเดิมมากกว่าแต่เป็นฝ่ายบริหารคนอื่นที่เสนอชื่อของรูเบนอาโมริมเข้ามาซึ่งนั่นก็ไม่เป็นที่ชื่นชอบของแดนแอชเวิร์ธมากนักและหลังจากแนวทางฟุตบอลไม่ตรงกันก็ทำให้การทำงานด้วยกันมันก็อึดอัดมาหลายสัปดาห์แล้วและนี่เองครับจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่คาดว่าทำให้ทั้งสองฝั่งต้องแยกทางกันนั่นเอง ทางด้านข่าวลือที่ออกมาล่าสุดกับคนที่มีโอกาสจะเข้ามาเสียบแทนตำแหน่งของแดนแอชเวิร์ธทางจาลูก้า ดิมาซิโอนักข่าวคนดังของไซอิตาเลียก็เปิดเผยนะครับว่าอันเดรีย แบต้าผู้อำนวยการกีฬาของแอตเลติโกมาดริดเป็นหนึ่งในชื่อที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจที่จะให้เข้ามานั่งแท่นผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรคนใหม่ครับโดยที่ตัวของอันเดรีย แบต้าก็เตรียมที่จะอำลาตำแหน่งในทัพตราหมีช่วงซัมเมอร์ปีหน้าแล้วเช่นกันหลังจากร่วมงานมากว่า สิบเอ็ด ปีอย่างไรก็ตามนะครับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมดังของฝรั่งเศสก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่ก็ต้องการให้ตัวอันเดรีย แบต้าไปร่วมงานเช่นกันครับซึ่งกับเรื่องราวนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปเพราะเชื่อว่าตำแหน่งนี้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะไม่ใจร้อนแต่งตั้งด้วยหน้าที่บางส่วนตอนนี้นะครับจะแบ่งให้ทางเจสันวิลค็อกซ์ผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของสโมสรช่วยดูแลไปก่อนนั่นเอง มาที่ข่าวต่อไปครับกับเรื่องราวของวิกตอร์ โอซิมเฮนกองหน้าของนาโปลีวัย ยี่สิบห้า ปี ที่ตอนนี้เล่นแบบยืมตัวกับกาลาตาซารายทีมในตุรกีนะครับที่กลับมามีข่าวลือร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราอีกครั้งในรอบนี้ครับทางอิลมาติโนสื่อของอิตาลีได้ออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตามติดสถานการณ์ของดาวยิงรายนี้รวมถึงตามส่องฟอร์มการเล่นของวิกตอร์ โอซิมเฮนอีกครั้งตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาและก็มีโอกาสสูงที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยื่นข้อเสนอซื้อตัวกองหน้าทีมชาติไนจีเรียทันทีครับเมื่อช่วงตลาดรอบมกราคมเปิดตัว โดยที่ในเนื้อหาข่าวนะครับก็ยังมีการเสริมอีกว่าถึงแม้วิกตอร์ โอซิมเฮนจะย้ายไปร่วมทีมกาลาตาซารายด้วยสัญญายืมตัวยาวตลอดซีซั่นนี้แต่แต่ว่าข้อตกลงดังกล่าวมีเงื่อนไขการยกเลิกสัญญาระบุเอาไว้ด้วยหากว่ามีสโมสรใดก็ตามยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวคว้าตัวเขาไปร่วมทีมแบบถาวรให้กับทางนาโปลีในช่วงเดือนมกราคมนี้ครับวิกตอร์ โอซิมเฮนก็จะมีสิทธิ์ยุติสัญญากับกาลาตาซารายทันทีเพื่อตอบรับข้อเสนอดังกล่าวอยู่ที่ปัจจุบันครับทางโอซิมเฮนเนี่ยก็ทำไปแล้วสิบประตูจากการลงสนามไปสิบสามเกมทุกรายการให้กับกาลาตาซารายครับ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของอามัด ดิโอโลปีกที่ปัจจุบันขยับมาเล่นวิงแบ็กขวาในแผนของรูเบนอาโมริมโดยเจ้าตัวครับได้เผยว่าหน้าที่และก็บทบาทในแผนการเล่นปัจจุบันของเขากับทีมนั้นเป็นสิ่งที่เขาเคยผ่านมันมาบ้างตอนเล่นอยู่กับอาตาลันตาในอิตาลีรวมถึงยังได้กล่าวชื่นชมกุนซือชาวโปรตุเกสที่เอาใจใส่นักเตะแต่ละคนเป็นอย่างดีนอกจากนี้ครับอามัดก็ยังเผยอีกว่าเขาค่อนข้างสนิทและก็พูดคุยกับบรูโน่ ฟ r นันเดสมากกว่าใครเพราะนอกเหนือจากบทบาทกัปตันทีมแล้วบรูโน่ก็ยังสามารถสื่อสารภาษาอิตาลีกับเขาได้ด้วยนั่นเองทำให้เป็นเรื่องง่ายที่จะขอคำปรึกษาต่างๆครับโดยกับเรื่องนี้อามัด ดิยาโลได้ให้สัมภาษณ์ว่าบรูโน่มักจะบอกกับผมบางอย่างที่ต้องปรับปรุงระหว่างเกมและก็ขอให้ผมมีสมาธิมากขึ้นในช่วงท้ายเกมด้วยเพราะนั่นคือเรื่องที่คุณเห็นได้จากบรรดาแชมเปี้ยนหลายๆคนที่ลงสนามเล่นผมมีความสุขมากนะที่มีบรูโน่เป็นเพื่อนร่วมทีมที่นี่เขาพูดภาษาอิตาลีได้ดังนั้นเราจึงมีความผูกพันกันเป็นพิเศษส่วนเรื่องตำแหน่งการเล่นที่ผมต้องขยับจากปีกมาเล่นวิงแบ็กนั้นเราแค่พยายามจะทำตามปรัชญาของโค้ชเขาพยายามจะพูดคุยกับนักเตะเพราะว่าเขาเองก็เคยเป็นนักเตะมาก่อนดังนั้นเขาจึงเข้าใจความรู้สึกของเราและเราก็ดีใจที่ได้เขาเข้ามาที่นี่ด้วย ผมพยายามจะตอบแทนความไว้วางใจของโค้ชเสมอมานะเราเข้ากันได้ดีอย่างมากตั้งแต่เขามาถึงเขาพยายามช่วยผมเสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะผมได้รับบทบาทใหม่ในทีมกับตำแหน่งวิงแบ็กนั้นนี่คือตำแหน่งที่ผมเคยเล่นที่อาตาลันตามาก่อนภายใต้การคุมทีมของกาสเปรินีแต่ตอนนั้นผมเล่นเข้าไปด้านในมากกว่านี้ตำแหน่งวิงแบ็กนี่ค่อนข้างใหม่สำหรับผมล่ะผมพยายามเล่นมันให้ได้และโค้ชก็มอบความช่วยเหลือให้กับผมผมกำลังสนุกกับทุกช่วงเวลาในตอนนี้และแน่นอนว่าผมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือทีม เรามาต่อกันที่ความเห็นของนิกกี้บัตอดีตแดนกลางของทีมนะครับที่ได้ออกมาระบุว่าจากนี้แฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยังต้องทนเห็นผลงานของทีมที่ขึ้นขึ้นลงลงต่อไปอีกสักพักใหญ่ซึ่งก็เพื่อให้รูเบนอาโมริมกุนซือของทีมใช้เวลาสร้างทีมที่ต้องการขึ้นมาและอาจจะต้องกินเวลาประมาณสองซีซั่นเป็นอย่างน้อยหรือนั่นก็คือสี่ตลาดนักเตะนับจากนี้ครับกว่าทุกอย่างจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นด้วยกับเรื่องนี้ครับนิกกี้บัตก็ได้แสดงความเห็นผ่านทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยังต้องพบกับความเจ็บปวดอย่างมากจากความพ่ายแพ้และก็ผิดหวังมันจะต้องมีความเจ็บปวดเกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอนและมันจะเกิดขึ้นต่อไปเพราะว่าอาโมริมต้องไปหานักเตะที่ต้องการเข้าสู่ทีมและนักเตะเหล่านั้นก็ต้องพร้อมจะเล่นให้กับเขาด้วยดังนั้นทุกคนจะพูดว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลยในช่วง สองถึงสาม ซีซั่นที่ผ่านมาทำไมคุณถึงให้โอกาสกับเขาล่ะซึ่งนั่นก็เพราะว่าโค้ชคนใหม่คนนี้ต้องทำงานในแนวทางของเขาต้องให้โอกาสเด็กๆในทีมต้องดูว่าอะไรที่ต้องปรับปรุงบ้างจากนั้นเขาถึงจะไปคุยกับบอร์ดบริหารเมื่อถึงตอนนั้นเขาจะสามารถพูดกับบอร์ดบริหารได้ว่าผมไม่อยากจะได้นักเตะคนนั้นหรือว่าช่วยซื้อนักเตะคนนี้มาให้ผมหน่อยและเขาก็จะเริ่มสร้างนักเตะของตัวเองได้ตามที่ต้องการบางทีมันอาจจะต้องเป็นเวลาสองซีซั่นหรือบางทีอาจจะราวๆนั้นแหละมันจะเป็นช่วงตลาดซื้อขายสักสี่รอบจนกว่าเราจะไปถึงจุดที่เราจำเป็นต้องอยู่และผมคิดว่าเราจะสามารถท้าทายตำแหน่งจ่าฝูงของตารางคะแนนได้ เรามาปิดท้ายกันด้วยเรื่องราวของลุยส์นานี่อดีตปีกตัวจี๊ดของทีมที่เคยเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดมาถึงแปดปีโดยเจ้าตัวครับก็ได้ออกมาประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการแล้วด้วยวัยสามสิบแปดปีโดยสโมสรสุดท้ายที่เขาค้าแข้งด้วยนะครับก็คือทางเอสตราลาดาอามาโดราในซุปเปอร์ลีกของโปรตุเกสด้วยลุยส์นานี่ครับก็ได้แถลงผ่านช่องทางโซเชียลของเจ้าตัวว่าถึงเวลากล่าวคำอำลาผมตัดสินใจยุติอาชีพนักฟุตบอลแล้วเป็นการเดินทางที่น่าอัศจรรย์อย่างมากผมอยากขอบคุณทุกคนที่คอยช่วยเหลือและก็ support ทั้งช่วงเวลาที่ดีและก็ร้ายระหว่างอาชีพตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาและก็ทำให้ผมมีความทรงจำมากมายที่ไม่อาจจะลืมถึงเวลาของชีวิตใหม่และก็โฟกัสกับเป้าหมายใหม่และก็ความฝันใหม่ๆเจอกันอีกครั้งในไม่ช้าผมอยากจะขอบคุณทุกคนมากทั้งนี้ครับลุยส์นานี่ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราเมื่อปี สองพันเจ็ด ก่อนจะลงสนามไปกว่า สองร้อยสามสิบ เกมทำไป เจ็ดสิบ ประตูกับอีก สี่สิบเอ็ด แอสซิสต์โดยเขาเนี่ยครับได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกในปีแรกที่ย้ายมาทันทีนอกเหนือจากนั้นก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไป สี่ สมัยลีกคัพ สอง สมัยตลอด แปด ซีซั่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ เก้า ธันวาคมหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ